อ๋อมาหาเจ้าของสวนก่อน เจ้าของสวนอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าของสวนยืนสวยๆอยู่ตรงเนี้ย
เห็นไหม ต้นสะเดาแป๊บเดียวจะได้ใช้ประโยชน์ละ ให้บอกต้นไป สะเดาไม่โตโตไว แป๊บเดียว เนี่ยต้นสัก ต้นสัก นี่ต้นมะม่วง มะม่วงนี่ก็เป็นลูกให้แล้ว อันนี้ต้นนี้เป็นลูกยังวะเนี่ย
มะม่วง
เป็นลูกยังเนี่ย
ปีที่แล้วมาได้กิน 4-5 ลูก
อันนี้อะไรเขียวเสวยเลยอะไรน้ำดอกไม้
หนึกไม้
นี่อะไรเนี่ยมะนาวแป้น
มะนาวแป้นโตแล้ว <laughs> โตแล้วตัวละลอยน้ำหมกหนุ่ม
อ๋อ มะนาวแป้น โอ้ย นี่สร้างสวนปาล์ม
ปลาหมูมีหน่วยดอกมัดสุดมันแล้ว
เหมือนชุดมันแล้วบ่ โอ้เป็นอุโมงค์เป็นโดมเลย
มีห่าง
ต้นทุเรียน
ปุ่นมันมีรอปุ่นครับ
ต้นทุเรียนรอดไหมเนี่ยทุเรียน
ทุเรียนตายสองต้น
โอ้
เจ้าพ่อมาเอาแล้วก็เหลือหนึ่ง
เหลือกี่ต้นนะต้นเดียว
ต้นเดียว ต้นเดียวจะพอสองต้นเอาไปกิน
โอ้พวกไอ้ฝั่งนู้นต่างหากใช่ไหม
ฟังคุณต่างหาก
โอ้ไปดูเจ้าของสวนก่อน เก็บได้เยอะยังเนี่ย อันนี้ ต้นยางนา
เด้อเหนียวเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวผมเอาไปเอง
นั่นน่ะเหนียวเด้อนี่
อันนี้ยางนา
นั่นขอว่างมัน
ยางนาพวกนี้
นี่
ตืดตืดตืด อันนี้น้ำมันค่อนข้างจะแฉะหน่อยสวน
เลี้ยง
แปลงนี้
ต้นแกน
เดี๋ยวก็ปลูก
โอ้ยมันร่วงเยอะเลยพ่อ
ต้นยางนา
ลงเยอะเอามันหยัง
โน่น ยางนาเห็นไหม ยางนานี่ก็
อยากได้อยู่ต้นหลวง
4 ปี 3 ปีหรือ4 ปีประมาณ 3-4 ปี
ไม่ใช่มันมีใต้นี่ไงต้นมันยังไม่ได้ร่วงเลย
จำไม่ได้ละ
มันแก่เต็มที่แล้วมันเก็บพ่อเก็บไม่หมดเลย
ประมาณ 3-4 ปี โตดีครับ อันนี้มะฮอกกานีเอามาลงเสริมใหม่ อ่ะต้นมะม่วงต้นนี้ทำไมหักอ่ะ
มันตายมันตาย
โอ้ยมาทับต้นไอ้นี่ผมมาแล้วเนี่ยต้นยางนาเนี่ย
ครับแล้วเอาออกบ่ได้
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว
โอ้ยแค่นี้เลย ที่มันมาทั้งปีมันก็มาทับทั้งปีที่
ไม่เป็นไรหรอก
มันทับทั้งนั้นแล้วมันดีแล้ว
ปู่บอกมันคือธรรมชาติปล่อยไปให้ธรรมชาติ
เดี๋ยวต้นยางนาก็เบียดแต่ต้นมะฮอกกานีมันก็กำลังเล็กอยู่เดี๋ยวมันโตกว่านี้ก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยมดแดงมดแดง ว้าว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  เก็บอะไรมั่งเจ้าของสวนเนี่ย
เจ้าของสวนเดินไป เช็คผลงานตรวจงานอยู่ตอนนี้
โอ้ย
ชุดตรวจงาน
เนี่ย ขยายพันธุ์ได้เลยเนี่ยหน่อกล้วยเพียบเลยเนี่ย
โอ้ย มะนาวแป้นหรือส้มนะเนี่ยเหนื่อยขนาดนี้
อันนี้ไม่ค่อยไม่ได้บำรุงอะไรเลยปล่อยอันนี้ปล่อยแล้ว แต่ก็ดกอยู่พอได้กิน อันนี้ส่วนมากมันจะแฉะหน่อยก็เลย ลงต้นยางนา ไหมต้นยางนาต้นเนี้ย รุ่นเดียวกัน ปึ๊บไม่ต้องแต่งหรอกเดี๋ยวให้มันทิ้ง กิ่งมันเอง ปล่อยให้มันใหญ่ไปเลย โอ้ยต้นนู้น ต้นใน สู้ต้นไผ่ได้เปล่าไม่รู้ปล่อยไป อันนี้ต้นสตอก็จะได้กินลูกแล้วสตอมี2-3ต้น ต้นว่า โอ้ตัวนี้ทำไมต้นไผ่มาคุมอย่างนี้เนาะ จะโตให้เปล่าเนี่ย เนี่ยมัน
นี่หน่อไม้ด้วยหน่อไม้เยอะแยะเลย
ผล พ่อก็ตัดไว้เหรอ
โอ้มันเยอะมากเลยหน่อ
ไม่ใช่พ่อก็ตัดไว้ยัง
ไม่รู้
เนี่ยต้นไผ่คุม ทับยอดมันขึ้นไม่ได้เลย ทำไงดี ต้องเอา ต้นไผ่ออกแล้ว เนี่ยผลเสียของ ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงเนี่ยมันหน่อดกจริงอยู่แต่ ต้นมันเนี่ยหนามจะเยอะขยายพันธุ์ไวเอาไม่อยู่มันจะทำให้ สวนรก ใครที่ปลูก ทำสวนนี่ก็ต้องจัดพื้นที่ให้ดี แต่ตอนนั้นมาปลูกไผ่ก่อนต้นไม้มันก็เลยผลเป็นอย่างนี้เห็นไหม <laughs> ต้นไม้ขึ้นไปต้นไผ่คุม มันต้องปลูกไม้ นี่ก่อน ไม้ป่าก่อนแล้วค่อยมาปลูกไผ่พวกเนี้ยอย่างน้อยก็ 3-4 ปีก่อนแล้วมาปลูกไผ่อันนี้ไผ่มาปลูกก่อนแล้วมาปลูกต้นไม้ป่ามันก็เลยผลเสีย ก็ฝากไว้กับคนที่จะ ปลูกต้นไม้กับต้นไผ่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกิมซุงไม่ต้องปลูกเยอะปลูกแค่ นี่ก็ปลูกเป็นแถวเลย เอามาแค่ต้นเดียวแต่ขยายพันธุ์ไปเลย ก็แนะนำก็นู่นแหละปลูก ไผ่ใช้ลำดีกว่า นี่หน่อออกเพียบ เนี่ย หน่อกินทั้งปี หน่อเยอะแยะไปหมดหน่อไม้ แค่กินเนี่ยไม่หวั่นไม่ไหวอ่ะ ทั้งกินทั้งแจกทั้งแถม ประมาณนั้น อันนี้ต้น อันนี้ใช้ประโยชน์ได้แล้วเฮ้ยเสียไรมานอนอะไรเนี่ย เย็นดีเหรอ นี่ไม้ ต้นสะเดาอ่ะ สะเดาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้แล้วต้นเนี้ย ใช้แล้ว เนี่ยหลายต้น 2-3 ต้นปลูกเรียงกันไว้ แต่ก่อนเห็ดเกิดเพียบเลยเนี่ย เห็ดปวก แต่เอาไก่มาเลี้ยงเนี่ยรู้สึกว่ามัน เรามาเก็บไม่ทันไก่อะไก่มันมาคุยเขี่ยกินหมด ถ้ามาทันไก่ก็คงจะได้กิน
จับไป200 โล
เอาไปขายไหนอ่ะพ่อ
ให้มอง
เอาไปแจกเขาเหรอ
นี่แน่
แจกทำบุญไป
แจกแน่
ไม่ต้องเอานี่หรอก
ขายแน่
ทั้งทำบุญทั้งแจกไป
มึงที่พูดมันขึ้นทางหลัง
เนี่ย
เดี๋ยวเขาก็สั่งอีกแล้วนี่
เอา ต้นมันไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ย
แต่เหมือนแล้วกันเอ๊ะ
ทำเป็น
คนเจอเลยสบายสบาย
แค่พ้น ทำเป็นที่พักอาศัยได้เนี่ย แข็งแรงด้วยเนี่ยพวกเนี้ย โตหมดแล้ว
โอ้
ไปเจ้าของสวน เหนื่อยยัง
แดดส่องไม่ถึงเลยนะเนี่ย ดูดิ เป็นซุ้มเนี่ยซุ้มไม้ไผ่ ต้องสร้างกระท่อมตรงนี้นะเนี่ย
โอ้โห
ติดมุ้งลวด
มันต้องมาแต่งต้นไผ่ให้ดีๆอ่ะถ้ามา
แล้วก็ทำเป็นซุ้ม
มันถึงจะน่าอยู่อ่ะ
สร้างกระท่อมแล้วก็ที่สำคัญคือติดมุ้งลวดให้รอบด้วยนะ พี่
ไม่นี่โครงการจะยื่นไปทำตรงบ่อนี่แหละมันจะได้ เป็นระเบียงบ่อด้วย
ดูสิซุ้มมันสวยมากอะ เนี่ย
เดี๋ยวต้องแต่งใหม่แต่งให้มัน
ให้มันเป็นซุ้มประตู
ซุ้มแล้วก็ทำให้มันดีๆสะอาดสะอาดน่าอยู่
กระท่อม แล้วทำกระท่อม และที่สำคัญคือติดมุ้งลวดให้หมดเลย
ได้หมดนี่ละอย่างไรละ
ไม่ต้องเอาเยอะเพราะหน่อไม้เนี่ย
เอาแค่สองนอนี่บอกเอาจังนอ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วสองห่อก็พอแล้วค่ะพ่อ
นี่เดี๋ยวนอใหญ่นี่เอาบ่นี่
เอาไปดิไปแจก
โอ้เจ็บ
เอาไปแจกพี่เขาด้วย
อ๋อ พี่ส่งเขาย่ายายใช่ไหม
เอาไปฝากพี่ๆเขาด้วย
ยายอยากได้เหรอ
พี่ๆ ติดไปก็ไม่เสียหลายหรอก
โอ้ยพ่อเย็นสบายมากเลยเนี่ย
เห็นไหมบรรยากาศที่สวน สัมภาษณ์หน่อยบรรยากาศที่สวนเป็นไงครับคุณนาย
อยากนอนมาก
อย่างนอนมาก
ลมโชยเย็นสบายมากเลย
โอ้
เหมือนนอนห้องแอร์เลยอ่ะ
มาสวนเนี่ยมัน ต่างกันเลยเนาะกรุงเทพเนาะ
อืม
บรรยากาศบริสุทธิ์
หายใจเต็มปอดมากเลย
เขาก็สั่ง
ฝากกับคนเมืองกรุงหน่อยดิว่าบรรยากาศกรุงเทพกับ
อยู่แต่ว่ามัน
ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้าง ฝากความรู้สึกหน่อยดิ
ฮะ
บรรยายความรู้สึกตัวเองอ่ะ มา
บรรยายทำไม
บ้านสวนกับอยู่กรุงเทพเป็นยังไง
โอ้อยู่นี่หายใจได้เต็มปอด อยู่ที่โน่นต้องใส่แมสนอน
อยู่นี่ไม่ต้อง อยู่บ้านสวนเราเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับก็คือใครเข้ามาก็
เราใส่แมส
คือ
เราไม่รับแขกคนนอก
แขกนอกห้ามเข้าเลย เข้าก็ต้องมีการมาตรการใส่แมสและรักษา
พ่อมันมีหนามไหมพ่อ
ไหนล่ะ
ระยะห่าง
เนี่ย ไม่มีเหรอ
บ่
เน้นปลูกโดยเด็ดขาด
อ๋อ
ก็
เอามา
มันเป็นหน่อไม้หวานเหรอพ่อ
คือสวนเป็นสวนปิดนะครับก็มาก็มีญาติพี่น้องมาแล้วเราก็ควบคุมกัน แต่อยู่นี่เราก็ เราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่ามัน ไม่มีปลอด เชื้ออยู่แล้ว โอเคครับ
โอ้ ย
ฝากบรรยากาศที่สวนให้ชมกัน
นั่นดูกินอยู่แบบพอเพียงนี่ไง เพียงพอไหมคะสำหรับหน่อไม้สามหัวเนี่ย
โอเคครับ ไม่ใช่ตอนเย็นให้ นวดแขนให้ล่ะ <laughs> หิ้วจังเลย ครับผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับผมบรรยากาศที่สวนเย็นๆสบาย
นี่สบายมากเลยดูสิ
ครับโอ้ บางคนแถวคนเมืองอิจฉาแล้วล่ะ ครับผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ